สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ช่อง สาเมนยายหน่อยสายฮาโอ้ยลืมเสือสอง <laughs> ช่องแม่หน่อยสายฮาเดี๋ยวแม่หน่อยขออนุญาตแป๊บหนึ่งไปเอาน้ำก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะทุกคน ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วได้อะไรทานข้าวเนาะค่ะเพื่อนๆ ได้อะไรทานข้าวเนาะจะเที่ยงแล้ว Hello beautiful Hello Good morning ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยกำลังจัดชั้นหนังสือค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Going to India อ๋ออยู่อินเดียเหรอ Hi I am Thailand I am Thailand <laughs> India <laughs> How are you <laughs> อ่าขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ กดไลค์ไลค์กดไลค์ติ๊กไลค์ให้หน่อย <laughs> กดไลค์กำลังเอาหนังสือขึ้นชั้นค่ะ Library Books อ่า Library อ่า Books your shelf อ่า beautiful thank you อ้าวสาวโสกดแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง ลงไลน์แล้วเหรอ เริ่มหนึ่งจ้า ลงไลน์แล้วเหรอ ลงไลน์เหรอติสาวโส สาวโส channel สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ปังๆนะคะ ปังมากเลย สาวโสปังมากเลยช่วงนี้ <laughs>